You make me feel so.
Million Channel.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Max Million Channel นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครให้ดูนะครับ เป็นรีวิว ตัวลอนะครับผมก่อน 2 ปีนะครับ เป็นสายวิ่งสีเขียวนะครับผม แล้วก็จะเป็นลอวาโนะคุนินะครับ มาดูความแตกต่างและ skill ของ 2 ตัวนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวไหนน่าเล่นแล้วก็น่าเอาไปเล่นเป็นสายไหนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ เดี๋ยวเราลองมาดูในโหมดโซโล่นะครับผม Survival 100 นะครับ ตัวแรกนะครับ ก็เดี๋ยวลองตัวลอสายวิ่งก่อนนะครับ เป็นลอสายวิ่งสีเขียวนะครับผม ไปครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ตัวลอตัวนี้นะครับผม ก็ skill 1นะครับ จะเป็นเปิด room นะครับ แล้วก็ฟัน ก็เป็นท่าที่ ค่อนข้าง skill หมู่นะครับ ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ ฟันธรรมดาก็เป็นฟัน2ทีนะครับ แล้วก็แทงนะครับผม ส่วน skill 2เนี่ยจะเป็น skill เปิด room นะครับ แล้วก็ สลับตัวครับ สลับตัวกับ ฝ่ายศัตรูนะครับผม เป็นการ warp สลับที่นั่นเองนะครับ ถ้าฟันธรรมดา <coughs> ตัวนี้ก็เป็นสายวิ่งนะครับ ก็ไว้เน้นพลิกเกมนะครับ ตัวนี้ สมมติศัตรูอยู่ไกลนะครับ skill 2ฟุบ สลับที่ครับ แล้วก็ใช้ skill 1โจมตีนะครับ รัวๆก็พลิกเกมได้เลยนะครับ ตัวนี้สมมติว่าศัตรูกำลังดึงธงอยู่เนี่ย เราสามารถใช้ skill 2ตัวนี้ warp สลับที่ศัตรูได้เลยนะครับผม แล้วก็ skill 2ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดบางทีไม่ติด warp นะครับ ก็จะได้เป็นค่าสถานะต่างๆนะครับ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามมึนงงนะครับผม <coughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาดู skill 2ครับ สลับที่ฟึบแล้วก็ skill 1ครับ สมมติว่าศัตรูอยู่กันเยอะๆนะครับ เรา warp ไปแล้วก็เปิด skill 1ใส่ได้นะครับ ก็เป็นตัว พลิกเกมแล้วก็เป็นตัวดึงธงน่าเล่นอีกหนึ่งตัวนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมตัวทาฟ้าก็รอก่อน2ปีตัวนี้นะครับก่อนทำสคริปต์นะครับผม หมอศัลยกรรมแห่งความตายเดี๋ยวเรามาลองดูร่างวาโนะกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ต่อไปเดี๋ยวเราลองมาดูตัวลอนะครับร่างวาโนะคุนินะครับเป็นสายโล่สีแดงนะครับผม เรามาดู skill ต่างๆนะครับ ก็ตัวลอวาโนะนะครับ ก็จะเป็น ถือดาบอย่างเงี้ยนะครับฟัน2ทีแล้วก็ครั้งที่3เป็นปล่อยขึ้นดาบนะครับ1 2 3นะครับก็โดนหมู่นะครับผม1 2 3เป็นคลื่นดาบออกไปข้างหน้านะครับ2ครั้งแรกก็เป็นฟันปกตินะครับผม ก็ชุดค่อนข้างเท่นะก็จะรู้สึกว่าวิ่งช้ากว่าลอตัวแรกหน่อยนะครับ รอก่อนทำสคริปต์ตัวเสื้อเหลืองเนี่ยก็จะวิ่งค่อนข้างไวกว่านิดหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาลองดู skill 1กันนะครับ skill 1เนี่ยเป็นเปิด room นะครับผมแต่ room ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ ทำให้ตัวฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดสถานะนะครับผม เนี่ยครับ จะมีสถานะ โล่นะครับ drop ลงนะครับผมที่ตัวถ้าเกิดอยู่ใน room เนี่ยเราก็จะตีศัตรูได้แรงขึ้นนะครับผม ก็เป็นสายกันธงป่วนในธงได้นะครับ เป็นสายโล่สีแดงนะครับ เดี๋ยวลองมาลองดู skill 2กันครับ เฮลเมปโป เดี๋ยวลองดู skill 2กันนะครับ skill 2ก็จะเป็นนะครับ warp แล้วก็วิ่งไปใช้ Gamma Knife นะครับเป็นสายฟ้าผ่าตัดแทงลงไปกลางวงเลยนะครับผม ก็ถ้าจะให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ย ก็แนะนำเปิด room ก่อนนะครับเปิด room ด้วย skill 1แล้วก็ ใช้ skill 2กระโดดเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่ง room ครับ ก็จะติดสถานะนะครับค่าพลังต่างๆก็จะลดลงกันหมดนะ room ก็อยู่ได้ค่อนข้างนานนะถ้าสมมติว่าถ้าเรายืนอยู่ในธงเนี่ยกลางในธงได้เลยนะครับก็จะครอบธงเลยนะครับ ก็อยู่ที่คนชอบนะครับ อย่าง ตัวแรกเนี่ยก็จะเอาไว้พลิกเกมเอาไว้แบบว่าวาร์ปไปดึงธงนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสายกันอยู่ในธงซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ได้แบบว่าวอบแวบไปไหนมากนะครับผม ก็ลองดูครับ ใครสายไหนใครชอบแบบไหนนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาลองใช้ skill หนึ่งก่อนนะครับ skill หนึ่งครับ ปุ๊บติดสถานะแล้วก็กระโดดแทง ก็จะเพิ่ม damage เข้าไปอีกนะครับ ถ้าอยู่ใน room แล้วก็ ใช้ skill 2กระโดด Gamma Knife เข้าไปนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ใครชอบตัวไหนหรือว่าสายไหนเนี่ย ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูครับ เป็นตัวที่ก็เล่นได้ทั้งคู่นะครับ ทั้งลอก่อนทำสคริปต์แล้วก็ลอวาโนะนะครับผม ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่คนชอบด้วยนะ ถ้าวาโนะนี่ก็ชุดก็จะเท่หน่อย ส่วนตัว ก่อนทำสคริปต์นะครับ เสื้อเหลืองก็ถือว่าใช้ได้นะ ใครชอบลอเนี่ยโอ้โหเล่นแน่นอนนะครับ เป็นตัวป่วนอย่างดีเลย ฟัน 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 ขึ้นดาบ ฟัน ฟัน ขึ้นดาบ กระโดด Gamma Knife ก็ถ้าใครชอบนะครับ หรือ อยากดูตัวอะไรเพิ่มเนี่ย เดี๋ยวผม เอามาเปรียบเทียบให้ดูกันอีกนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Max Million Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ